ผมจริงๆผม list มา 6 ปัจจัยที่จะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นหรือการลงทุนในกลุ่มแบงก์ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของดอกเบี้ย แต่ว่าทั้งกับผมก็มองเป็น base case ก็คือ recession เกิดแน่ นั่นหมายความว่าผมอาจจะมองว่าบ้านเราเองเนี่ยอาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ย อาจจะคงไว้ประมาณนี้ นิ่งนิ่งเลยประมาณ 1.75
เอาละครับอาจารย์เอ๋นะครับทีนี้ขอ เจาะลึกทีละประเด็นที่คาดว่าจะส่งผลต่อการ ฟื้นตัวการเติบโตของหุ้นในกลุ่มแบงก์ในปีนี้
ฮะ
ขอเริ่มต้นจากมุมมองที่มีต่อการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด
ครับ
ธนาคารกลางสหรัฐถูกมองว่า น่าจะขึ้นดอกเบี้ย ไปอีกสักนิดนึงแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าจะเริ่มหยุดขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเขามีให้ลุ้นตั้งแต่กลางปีนี้ด้วยซ้ำไป อาจารย์เอ๋เห็นเหมือนหรือเห็นต่างครับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดครับ
ฮะก็ ผมจริงๆผม list มา 6 ปัจจัยที่จะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นหรือการลงทุนในกลุ่มแบงก์ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของดอกเบี้ย ถ้าดูจาก dot plot เนี่ยเราก็จะพบว่า dot plot น่าจะไป จุด peak ที่ 5.25 จาก 4.5 ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย room ถ้าดูจาก dot plot แล้วเนี่ยก็จะขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณสัก 75 bip ซึ่งผมคาดว่า ในการประชุมครั้งหน้าคือปลายมกราต้นกุมภาเนี่ยเฟดน่าจะขึ้น 50 bip นะครับแล้วก็ไปขึ้นอีก 25 bip ในเดือนมีนาคม ถ้าจะแถมเนี่ยก็อาจจะแถมเดือนพฤษภาคม ถ้ากดตัวเลขตัว inflation ไม่ลง แต่ผมคิดว่า 50 bip เนี่ย ต้องทำไปเลยอย่ามาแบ่งเฉลี่ย 25 25 ไม่เอานะครับเอาไปเลยนะ50 bip แล้วก็ 25 bip ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงน่าจะจบ แล้วก็รอดู ผลงานในช่วงไตรมาส 2 หรือไตรมาส 3 ก่อนที่อาจจะมีการส่งสัญญาณ ว่าจะทำอะไรต่อเนื่องนะผมคิดว่าครึ่งหลังของปีนี้ น่าจะมีการส่งสัญญาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแล้วนะเอาอยู่แล้วนะแล้วจะส่งสัญญาณ pivot หรือเปล่าก็จะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าตลาดหุ้นอาจจะไม่แย่ก็ได้นะถ้าเป็นเคสอย่างนั้นฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาผมคิดว่า 50 bip บวก 25 bip นั่นคือ base case นะครับแต่ถ้าจะแถมเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะแถมอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะลดน้อยจากตัว dot plot ครับ
ครับ
นะครับ
นะฮะก็แสดงว่ามีโอกาสยังคงขึ้นต่อนะ
ครับ
สำหรับเฟดในช่วงครึ่งแรกของปีนี้จากนั้นมีลุ้นว่าเขาอาจจะเริ่มหยุดขึ้นหรือชะลอการขึ้นลง
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์เอครับ
ผมเชื่อว่า Q2 คงพีคแล้วฮะ
อืม
นะคงขึ้นอีก2ครั้งอ่ะในความรู้สึกผมถ้าจะแถมก็แถมอีกครั้งหนึ่งแล้วหยุด
ครับ
เพื่อดูผลงานนั่นหมายความว่าไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยก็เป็น period ที่นิ่ง นิ่งนิ่งแล้วไตรมาส4เนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีอะไรที่ เป็นตามการคาดหวังของสาย dovish ก็ได้ว่าเฟดอาจจะเริ่มโปรยแล้วว่าเราควรจะปรับคลี่คลายดอกเบี้ยละเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยคือตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาทุกคนมองว่ามันเป็นลักษณะแบบ recession อ่อนๆคือ mild recession คือ recession เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นอ่อนๆนะครับแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็เอาอยู่อันนั้นคือ base case แต่ถ้าเกิดว่า worst case อย่างที่หลังคนกลัวคือว่าขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้แล้วเนี่ยinflation ไม่ลง อันนั้นอาจจะเกิด severe recession ซึ่งก็มีสายโหดนะสายโหดสาย
ครับ
hawkish เขามองว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปดอกเบี้ยมันยังไม่ขึ้นขนาดนั้นก็จะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะมองตลาดที่ค่อนข้างจะเป็นด้านลบนิดนึง
อืม
ถ้าเกิด severe recession ซึ่งก็ตอบยากนะฮะเพราะว่ามีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่จะกดดันแต่ว่าทั้งกับผมก็มองเป็น base case ก็คือ recession เกิดแน่แต่ว่าเกิดไม่ได้หนักหนาสาหัสมากขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก2รอบแถมอีกสักรอบหนึ่ง inflation เริ่มลงครึ่งปีหลัง inflation ก็จะเริ่มอ่อนลงอ่อนตัวลงระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะมีแถมก็ได้ที่ประมาณสักไตรครึ่งปีหลังอาจจะมีการเปรยเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งนั่นหมายความว่าตลาดอาจจะมอง ahead ไป6เดือนนั่นหมายความว่าไตรมาส4ปีนี้หรือยังช้าไตรมาส1ปีหน้ามีโอกาสที่เฟดจะทำ
อืม
pivot ก็คือลดดอกเบี้ยนะครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างถ้าเป็นตามแนวที่อาจารย์เอวิเคราะห์เนี่ยอันนี้ถือว่าดีหรือไม่ดีต่อตลาดการเงินโลกครับเนี่ย
ผมคิดว่าการเงินโลกที่ผมพูดน่ะผมพูดบน base case ที่คนมองว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ดีฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ของเราเราอาจจะมองในภาพรวมสัก 1,750 แต่ว่าส่วนตัวผมให้ถางเป็น 1,600 1,800
อืม
ผมให้ถาง 1,600 เพราะว่าถ้ากลางปีและทุกอย่างมันเป็น
โอเค
mild recession เนี่ยคือ recession เกิดแน่ๆนั่นคือถ้าเกิดตามเนี้ยนักลงทุนเขาบอกแล้วรู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงฉันแต่ถ้าเกิดว่ามีแถมด้วยการส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเนี่ยปลายปีถ้าเกิดเป็น mild recession นะปลายปีวิ่งเลย
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าตลาดหุ้นอเมริกาถ้าจะพักก็พักปีนี้ปีเดียว เพราะปีที่แล้วลงมา 20% ถูกไหมครับ NASDAQ ลงมาเยอะหน่อยฉะนั้นมันไม่ลงนานอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดสัญญาณทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายลงตั้งแต่กลางปีแล้วก็ส่งสัญญาณช่วงปลายปีนี้ที่จะมีการผ่อนดอกเบี้ยลงผมเชื่อว่าเขาฟื้นเลย เขาฟื้นเลยฉะนั้น อันนั้นเองก็อาจจะมีโอกาสที่เห็นหุ้นไปทดสอบ 1,800 แต่ว่าเราก็ไม่อยากมองไปไกลขนาดนั้นเราก็เลยมองว่า 1,750 ก็อาจจะเป็น base case ที่ผมเชื่อว่า likely จะเกิดขึ้นแต่ว่า worst case เนี่ยเราก็ต้องทำใจด้วยว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันมีเหตุแทรกซ้อนอะโลกแทรกซ้อนขึ้นมาเช่น สงครามปะทุเพราะว่าหลังๆทุกคนเริ่มมองแล้วว่าถ้ายื้อกันอย่างเงี้ยรัสเซียจะไหวไหมเนี่ย ทุกคนกลัวไงฮะว่าตอนนี้เริ่มมีบางคนที่เคยคาดการณ์ว่ารัสเซียชนะแน่แต่รอบนี้เริ่มหวั่นใจแล้วเพราะรู้สึกว่าสงครามมันยาวนานแล้วเอาไม่อยู่ แล้วก็อเมริกาก็หนุนเซเลนสกี้นะครับแล้วก็
อืม
European ก็เริ่มหนุนเพราะฉะนั้นหมายว่าถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยรัสเซียก็อาจจะใช้ไม้หนักหรือเปล่านั่นผมเลยมองว่ามันก็ยังเรื่องสงครามเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ยังคาดการณ์ยากแล้วถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ย inflation มันจะลงจริงหรือเปล่าแล้วเศรษฐกิจโลกมันจะรุนแรงแย่น่าจะทำให้เซ็ตอาจจะไปทางด้านล่างต่ำกว่า
อืม
1,600 ก็เป็นไปได้งั้น base case ผมก็เลยมองประมาณนี้ฮะ
ครับ
1,600 ถึง 1,750 ถ้าดีก็ไป 1,800 เป็นไปได้ครับ
ครับโยงกลับมาที่กนง.บ้านเราครับอาจารย์เอ๋มองว่านะเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยไปจนกระทั่งถึงกลางปีแล้วก็มีลุ้นปลายปีอาจจะมีลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำไป แล้วกนง.บ้านเราอ่ะเนื่องจากกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยดอกเบี้ยนโยบายของเรากับของเขาอ่ะเขาคือเฟดเนี่ยมันต่างกันเยอะไงครับ นะต่างกันเยอะทีนี้พอเขาจะเริ่มตึงๆในการขึ้นแล้วก็จะเริ่มหยุดขึ้นเนี่ยของเราเนี่ยยังต้องขึ้นตามไหม ของเรากนง.บ้านเรายังต้องขึ้นดอกเบี้ยตามเฟดใช่หรือไม่ แล้วถ้าเขาเริ่มหยุดขึ้นเราจะหยุดตามเขาด้วยไหมหรือเนื่องจากส่วนต่างมันยังเยอะอยู่อะเราก็อาจจะขึ้นต่อก็ได้หรือเปล่าอาจารย์เอมองทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของกนง.บ้านเราปีนี้เอาไว้ยังไงครับอาจารย์เอครับ
ผมว่าขึ้นในทิศทางที่ล้อกันไปครับ อย่างที่เราเคยคุยกับพี่จนานะว่าผมชมนะว่าแบงก์ชาติอ่ะช่วงปีที่แล้วเนี่ยจริงๆมันก็เป็นความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่เราขึ้นดอกเบี้ยช้าทุกคนก็กังวลเรื่องส่วนต่างแล้วก็ค่าเงิน
อืม
แต่ว่าพอดูสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยทุกคนเนี่ยเชียร์ให้ลดดอกเบี้ยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่ามาถึงจุดนี้เองเนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ supply shock นะผมไม่ได้ห่วง demand เลยนะคือ demand ผมว่ายังไงเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่ demand จะดันให้ราคาน้ำมันพุ่งไปทำ new high ถ้าจะมีก็คือ
อืม
supply shock แล้วมีเหตุผลเดียวที่เกิด supply shock ก็คือสงครามเนี่ยหนักขึ้นถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าสงครามหนักขึ้นอันนั้นคืออีกจุดนึงที่เราอาจจะต้องเตรียมใจว่านั่นคือ severe recession ละเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์โลกแทรกซ้อนเข้ามาถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่ากนง.ก็ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครับเดือน ผมจะว่าเดือนมกราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เดือนมีนาและถ้าจะแถมเนี่ยแถมก็คือเหมือนกับเฟดก็คือพฤษภาแล้วก็หยุด ฉะนั้นเนี่ยไกด์ของผมก็คือ2ถ้าจะแถมก็แถมเป็น1แล้วก็
อืม
ส่งตัวยาวแต่ด้วยความที่ ดอกเบี้ยของบ้านเรายังมีส่วนต่างจากอเมริกาเยอะแล้วถ้าดู inflation ของทางแบงก์ชาติที่ท่านประมาณการปีนี้ เอาจริงๆแล้วถ้าเฉลี่ยทั้งปีก็น่าจะสูงกว่ากนง. rate อยู่นะฮะกนง. rate อาจจะอยู่ที่ 1.5 1.75 หรือ 2 แต่ว่า inflation ทั้งปีเฉลี่ยก็เลข 3 แล้วก็ไป 2 เนี่ยปี 2024 นั่นหมายความว่าผมอาจจะมองว่าบ้านเราเองเนี่ยอาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ย อาจจะคงไว้ประมาณนี้นิ่งเลยประมาณ 1.75 ยาวๆหรือ 2 เนี่ยหยุดเลยแล้วที่เหลือก็ไปใช้นโยบายด้านการคลัง แล้วก็นโยบายด้านอื่นที่จะไปกระตุ้นภาคเศรษฐกิจโดยที่นโยบายทางการเงินก็น่าจะรักษาฐานและที่เหลือก็จะไปอยู่เรื่องของการกระตุ้น demand แล้วก็ไปทำนโยบายซึ่งก็จะสอดคล้องกับรัฐบาลใหม่ พอดีที่น่าจะเป็นอีก
อืม
issue หนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีทั้งบวกและลบเหมือนกันแต่ว่าในภาพกนง.ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ขึ้น2ครั้งครั้งที่3เนี่ยถ้าเฟดไม่ขึ้นกนง.ก็บอกว่าพอแล้วฉันก็พอแล้วเหมือนกันเพราะผมคิดว่าครึ่งปีหลังถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ supply shock ซึ่งจะมาจากเหตุการณ์เดียวก็คือสงครามเนี่ย รุนแรงขึ้น นั่นหมายว่าสถานการณ์ทุกอย่างก็จะเริ่มฟื้นกลับมาเป็นระดับปกติมากขึ้นนะครับ
อืมครับนะจารย์เอ๋มองว่ากนง.ในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก็น่าจะล้อกันไปกับเฟด
ครับ
เขาขึ้นเราก็ขึ้นแต่เขาเริ่มหยุดเราก็น่าหยุด
หยุด
ถ้าเขาเริ่มหยุดเราก็น่าจะหยุดขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเขาเริ่มลดดอกเบี้ยเราอาจจะขึ้นค้างไว้หยุดค้างไว้ยัง
ครับ หยุดค้างไว้
ไม่น่าจะลดดอกเบี้ยนโยบายลงตามอย่างนั้นนะครับอาจารย์เอ๋ครับ
ใช่ครับ
นะครับทีนี้โยงมายังธนาคารพาณิชย์บ้านเราหน่อยหลังๆเนี่ยไม่เหนียมกันแล้วนะครับอาจารย์เอ๋ ผมจำได้นะปีที่แล้วเวลากนง.ขึ้นดอกเบี้ยยังเหนียมอยู่พักเลยใช่ไหมกว่าจะขยับขึ้นดอกเบี้ยตามแต่หลังๆเนี่ยไม่เหนียมแล้วนะกนง.ขึ้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นตามเร็วเลยแล้วพอนะอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันพอต้องกลับมาจ่ายกองทุนฟื้นฟูเท่าเดิม
ฮะ ฮะฮะ
ก็ขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นครับกลับมาคำถามครับแล้วธนาคารพาณิชย์นะธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยดอกเบี้ยก็จะขึ้นล้อไปกับกนง.อย่างใกล้ชิดมากขึ้นใช่ไหมทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์เอ๋
ถ้าเป็นดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ส่งผ่านดอกเบี้ยไปที่แบงก์สังเกตว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์การปรับขึ้นเนี่ย ตัว MLR ที่ไปคิดดอกเบี้ยจากพวก corporate เนี่ยจะสูงกว่า MRR ที่คิดดอกเบี้ยจากรายย่อยถ้าดูจากที่ผ่านมา ฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ตรงนี้เองเนี่ยผมยังมองว่ามันก็ยังเป็นเทรนด์อยู่ ในแง่ของธนาคารเช่นกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก2ครั้ง ผมเชื่อว่าในภาพของแบงก์ก็ปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกเท่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะปรับดอกเบี้ยรายย่อยที่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายใหญ่ผมก็ยังมองว่าเทรนด์ยังเป็นอย่างนั้นเพราะว่าความเปราะบางของกลุ่ม ตัวผู้บริโภคเนี่ยยังเปราะบางกับกลุ่มธุรกิจนะครับ
ครับนะรายใหญ่ดอกเบี้ยรายใหญ่ขึ้นเยอะหน่อย ดอกเบี้ยรายย่อยขึ้นแต่ขึ้นน้อยกว่าประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์เอ๋
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ โปรครับการลดแบบขั้นบันไดสำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์นะ3หลักสูตรจาก 11 หลักสูตรของเราเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเลือกหลักสูตรที่ 1 ลดไปเลย 40% แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่ 2 เอาส่วนลดไปมากขึ้นเป็น 50% สำหรับหลักสูตรที่ 2 แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่ 3 ก็จะลดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 60% ฉะนั้นการลดราคาก็จะเป็นขั้นบันได 40 50 และ 60% สำหรับ 3 หลักสูตร Money Plus ออนไลน์ของเรานะครับ นะสนใจก็เชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร 11 ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ 10 ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับ นี่คือหลักสูตรที่ 10 นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ 10 หลักสูตรที่ 9 ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆ ซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่ 9 นะครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับ ใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับ นี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชม แล้วก็พูดถึงเยอะมากทั้งมุมมอง ความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ นี่เป็น Money Plus Online 008 ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ 7 ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่ 6 ครับ Basic to Digital Assets จารย์แชมป์หลักสูตรที่ 5 หลักสูตรที่ 4 ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อ นะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา1วัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่3นะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาส 2ถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ยนะครับยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้นนะครับเพราะว่า3หลักสูตรยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ลดอ่ะ40 50 60 40% 50% 60% เป็นขั้นบันได นะครับฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน QR code หน้าจอ นะครับสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร16ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ